สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการแต่งเสริมเติมสวยได้เวลาสวยๆหล่อๆกันแล้วนะคะสำหรับรายการนี้ค่ะเรานำเสนอกันเป็นประจำทุกๆสัปดาห์นะคะและวันนี้เราก็ยังพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขจุดบกพร่องของใบหน้ารูปแบบต่างๆนะคะเป็นการเสริมจุดเด่นนะคะแล้วก็ลดจุดด้อยหรือว่าจุดบกพร่องบนใบหน้านั่นเองวันนี้เป็นเรื่องของคนหน้ากลมค่ะคนหน้ากลมนั้นเป็นคนธาตุน้ำนะคะจะมีอารมณ์ค่อนข้างที่จะเข้ากับสถานการณ์แล้วก็สิ่งแวดล้อมได้ค่ะบุคลิกภาพโดยภาพรวมแล้วจะเป็นคนขี้เล่นนะคะแล้วก็สนุกสนานโดยที่เป็นคนใจเย็นประนีประนอมแล้วก็ไม่ชอบความก้าวร้าวหรือว่าแตกร้าวนะคะมีความคิดก้าวไกลมีจินตนาการสูงแต่ว่าเป็นคนขี้ใจอ่อนมากๆเลยต้องระวังเรื่องนี้สักนิดนึงนะคะสินแสแนะนำด้วยค่ะว่าต้องตัดผมสั้นค่ะหรือว่าจะม้วนผมเป็นลอนเล็กๆปลายม้วนๆอันนี้ก็จะทำให้ดูสดใสแล้วก็จะทำให้พวกเขานั้นดูเด็กขึ้นมาด้วยนะคะถ้าหากว่าจะทำหน้าม้าก็ต้องเป็นหน้าม้าเฉียงซ้ายค่ะตัดผมทรงนี้จะทำให้ชีวิตของเขานั้นสดชื่นขึ้นแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็มีความก้าวหน้าขึ้นด้วยค่ะนอกจากลักษณะโฉบเฉี่ยวแล้วก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วนะคะคนที่มีใบหน้ากลมก็ไม่เหมาะที่จะเปิดหน้าผากหรือว่ารวบตึงมัดผมขึ้นไปข้างหลังนั่นเองนะคะแหมทราบอย่างนี้แล้วก็คงจะเป็นตามหลักความเชื่อตามลักษณะโง่เฮงนะคะแต่ว่าตามหลักวิชาการจะเป็นอย่างไรวิทยากรของเรารอคุณผู้ชมอยู่แล้วไปฟังกันค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกันอีกแล้วสำหรับรายการแต่งเสริมเติมสวยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะก็คงจะเป็นการแก้ไข
สวัสดีค่ะ ใช่นะคะ
นะคะยังอยู่ในเรื่องของขั้นตอนการแก้ไขอยู่นะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาดูกันก่อนนะคะว่าแบบของเราที่จะมีการตัดซอยจริงเพื่อแก้ไขเนี่ยเราให้ท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ชมก่อนดูก่อนว่าท่านผู้ชมกับเราเนี่ยจะอ่านโครงหน้าออกหรือยังนะคะ
ค่ะ อ่านโครงหน้าเหมือนกันหรือเปล่าใช่
นะคะ
อืม
เทคนิคของการดูรูปหน้านะคะรวบผมให้หมด
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็ดูหน้าตัวเอง โครงหน้าตัวเองกับกระจกนะคะ แล้วดูว่า
ค่ะ
รูปหน้าเราเป็นรูปหน้าแบบไหน
ใช่ค่ะ
นะคะ
นะคะ
อ่า
นะคะลองลองลองดูรูปหน้าของแบบเรานะคะแล้ว
ถ่าย
ตอนที่ผ่านๆมาก็ได้บอกกันแล้วว่าการสังเกตรูปหน้า
ค่ะ
นะคะก็คือดูรูปหน้าสามส่วนแบ่งเป็นสามส่วนให้เท่าๆกันแล้วดูว่าส่วนไหนมีส่วนที่มากเกินกว่ากัน
ใช่ค่ะ
นะคะ
ค่ะถ้าเราดูจากด้านบนเห็นไหมคะด้านบนนะคะจากหน้าผากถึงบริเวณคิ้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่
จากคิ้วถึงจมูกจากจมูกถึงปลายคาง
ค่ะ ค่ะ
นะคะบริเวณสามส่วนนี้นะคะถือว่า ถ้าเรามองวาดกันออกมาเป็นเส้น
ค่ะ
ก็เกือบเท่ากันหมดเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะคะเพียงแต่ว่าด้านข้าง นะคะถ้าด้านข้างเนี่ยเราดูได้เลยว่าโครงหน้าอันนี้ไม่ได้โครงหน้าเรียวเลย
ค่ะ ใช่
นะคะเพราะว่ามีเนื้ออ่าไหมคะ
ค่ะมีเนื้ออ่า ค่ะ
โหนกแก้มด้านข้างเห็นไหมคะมีเนื้อค่อนข้างมาก
ค่ะ มากใช่ค่ะ
นะคะฉะนั้นนางแบบของเราท่านนี้โครงหน้าเป็นยังไงคะ
อ่า
กลม
อ่าใช่ไหมคะอ่านแบบเหมือนกันไหมคะท่านผู้ชมก็คือแบบของเรามีรูปหน้ากลมเพราะว่าค่อนข้างที่จะมีเนื้อที่ที่บริเวณ
เลยนะคะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แก้มเยอะขึ้นนะคะแล้วก็ช่วงตรงด้านข้างนะคะช่วงช่วงด้านข้างเนี่ยก็คือมีความโค้งแล้วก็มีเนื้อเยอะ
แก้มค่ะ ค่ะ
อันรูปแบบวันนี้ที่เราจะแก้ไขกันก็คือรูปหน้ากลม
ค่ะ
นะคะ
อันนี้นางแบบท่านนี้ของเราเนี่ยเป็นผมยาว
ค่ะ
นะคะซึ่งจริงๆแล้วการไว้ผมลักษณะแบบนี้เนี่ยนะคะ
ส่วนใหญ่อาจารย์ดาผมแบบนี้วัยรุ่นนะคะที่ไว้กันเยอะเลยก็คือ
ใช่แล้วก็
ไว้ผมยาวไว้ก่อน
ค่ะเวลาไปเข้าร้านตัดผม
นะ ค่ะ
นะคะก็จะบอกช่างเลยขอสไลด์สไลด์
อ่าสไลด์ผม
ค่ะ
เพื่อให้เพื่อให้ผมมีการปลายอะค่ะชอบให้มีแบบความสั้นๆยาวๆแหลมๆ
ใช่
หน้าไม่เท่ากัน
ค่ะ แล้วก็เนื่องจากว่าคิดว่าบนศีรษะของตัวเองเนี่ยผมเยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็อยากจะไปเอาให้มันบางออกไป
ให้บางออกใช่
นะคะฉะนั้นเนี่ยสำหรับนางแบบท่านนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะแก้ไขยังไง
ค่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูตรงนั้นเนี่ยอาจารย์ดาอธิบายโดยรวมก่อนว่ารูปหน้ากลมเนี่ยจริงๆแล้วต้องลดส่วนไหนต้องเพิ่มส่วนไหน
นะคะ ค่ะ ค่ะ
นะคะเดี๋ยวเวลาที่ท่านผู้ชมชมแล้วจะได้ตามได้ทัน
ค่ะ
เดี๋ยวพออาจารย์ดาปฏิบัติไปปุ๊บเนี่ย เกิดท่านผู้ชมชมอยู่เอาแล้วอาจารย์ดาไปถึงไหนแล้วนะคะอ่าเพราะฉะนั้นเรามาทวนกันอีกนิดนึงนะคะก่อนที่เราจะไปปฏิบัติจริงกันเนี่ยมาดูว่า
ค่ะ
แก้ไขอย่างไรก่อน
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับคนที่โครงหน้ากลมเนี่ยนะคะอันดับแรกเลยนะคะไว้ผมอย่าให้สั้นเกิน
ค่ะ ใช่
เราดูแบบของเรานะคะเราดูจากรูปหน้าก่อนเนี่ยถ้าเราไว้ผมสั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ยิ่งกลมกันไปอีกเลยค่ะ
เห็นไหมคะเราจะเห็นเลยจากช่วงช่วงตามาจนถึงปลายคางเนี่ยดูกลมแล้วมีเนื้อมาก
อ่า ค่ะ
นะคะฉะนั้นคนที่มีรูปหน้ากลมอย่าไว้ผมสั้นจนเกินไปนะคะเพราะว่าจะเปิดด้านข้าง
อ่าค่ะ ค่ะ
ให้เห็นชัด
ค่ะหรือถ้าไว้จะไว้สั้นจริงๆเนี่ย
นะคะ
ก็ไม่สามารถที่จะไว้เส้นเป็นขอบ
ใช่ค่ะ
นะคะว่าเส้นที่จะไว้น่าจะเป็นลักษณะการเขาเรียกการไล่ระดับ
เป็นพลิ้วๆได้นะคะ
ใช่นะคะ
เพื่อปิดบริเวณเนี้ยนะคะ
ค่ะ
ให้เป็นพลิ้วๆเห็นไหมคะเนี่ยถ้าเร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 าดึงผมมาบริเวณนี้นิดนึงนะคะแต่อย่าปิดหนาอย่างนี้นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ปิดหนาอย่างนี้เป็นการจงใจ ฉะนั้นผมด้านหน้าจะต้องสไลด์นะสไลด์ให้มีเส้นสั้นเส้นยาว
อ๋อค่ะ สไลด์คือให้มีสั้นเส้นสั้นเส้นยาวเพื่อให้เกิดความอ่อนนุ่มของปลายเส้น
ใช่แล้วก็
แต่อย่างนี้ค่ะอาจารย์ดาถ้าเกิดว่าบังเอิญล่ะคะว่าหน้ากลมแล้วใช้เส้นตัดอยากไว้บ๊อบที่นำสมัยเลยอย่างเงี้ยจะเป็นไงคะ
ค่ะ ต้องบอกว่าจริงๆการไว้เส้นตัดสำหรับหน้ากลมเนี่ยไม่เหมาะเลย
ค่ะ ไม่เหมาะเลยนะ
ไม่เหมาะเลยนะคะเพราะว่า
เพราะว่าไปเน้นกรอบ
ใช่
ให้มีความเขาเรียกความชัดเจนของรูปหน้ามากขึ้นนะคะ
ใช่ แล้วที่สำคัญคือคนที่มีรูปหน้ากลมห้ามไว้แสกกลาง
อ๋อ
นะคะ ถ้าไว้แสกกลางเมื่อไหร่เนี่ยมันเหมือนเราผ่าผ่าครึ่งของลูกแตงโมกลมๆนะ
<chuckles>
เห็นไหมคะ
ห้ามเลยใช่ไหมคะ <chuckles> อ่า
เห็นไหมคะจะไม่สวยเลยนะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นคนโครงหน้ากลมห้ามไว้ผมแสกกลาง
ค่ะ
แต่คุณจะไว้ผมยังไงก็ได้ให้บริเวณของด้านบน
ค่ะ
ดูสูงขึ้น
อ๋อเพราะฉะนั้น
มีวอลลุ่มขึ้น
ช่วยเอาผมด้านบนเป็นตัวดึงให้รูปหน้าดูยาวขึ้น
ใช่นะคะ
ค่ะนะ
แล้วก็คนที่หน้ากลมเนี่ยไว้ผมยาวเกินไปก็ไม่สวยจะรัด
ไม่สวยค่ะ
นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพอไว้ผมยาวเกินไปผมส่วนใหญ่จะตกไปที่ด้านหลัง
อ๋อ
ผมไว้ยาวอย่างนี้ได้
ค่ะ
นะคะ ก็เนื่องจากว่า ดูนะคะ อ่า เห็นไหมคะ เป็นการ ต่อผม เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ นางแบบของเรายาวเพราะว่ามีการต่อผม เรามาดูกันเลยนะคะว่าการที่เราไปต่อผมยาวมาลักษณะอย่างนี้ นะคะ มันจะทำให้ดูแล้วผมไม่มีเขาเรียกไม่มีเขาเรียกเอ่อไม่มีการเล่นระดับ
ค่ะ
นะคะ ไล่ระดับของเส้นแล้วก็ดูยาวมากก็ไม่เหมาะกับโครงหน้าแล้วก็ไม่เหมาะกับบุคลิกด้วย
ค่ะ
นะคะฉะนั้นจันดาจะ ตัดออกนะคะเทคนิคของการตัดผมที่ต่อแล้วนะคะ
ค่ะ
อย่าใช้กรรไกร
อืม
นะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้กรรไกรเนี่ยผมที่ต่อมาแล้วเนี่ยมันเป็นผมที่ไม่มีชีวิต
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าผมเนี่ยมันเขาเรียกผมมันจะด้านด้วยนะคะ
ค่ะ
จากจาก
ความเขาเรียกอะไรความยืดหยุ่นน้อย
ขาดความเงางามด้วย
นะคะ ค่ะ
นั้นเนี่ยเวลาที่ตัดผมที่ต่อแล้วเนี่ยให้ใช้ใบมีดนะคะหรือว่ามีดโกนเนี่ยเป็นตัวเบรนซะหรือเป็นตัวตัด
อ๋อค่ะ
นะคะ เพื่อให้ผมเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เขาเรียกมีความนุ่มในตัวเห็นไหมคะสำคัญนะคะ ใบมีดต้องคม นะคะ เก็บความยาวที่เราไม่ต้องการออก นะคะ เทคนิคของการลงใบมีดนะคะ อย่า อย่าถากออกไปอย่างนี้ ไล่อย่างเงี้ยลงไปไม่ได้ เพราะว่าเป็นการเป็น
ไล่เนื้อผมเส้นบนออกค่ะ
ใช่ นะคะ วางใบมีดเนี่ยลักษณะอย่างนี้ ไม่ต้องถึงกระตรงนะคะ เอียงแค่ สี่สิบห้า องศานิดหนึ่ง แล้วเวลาที่กดลงไปเนี่ย เห็นไหมคะ มันกดลงไปเนี่ยมันจะขาดนะในตำแหน่งที่เขาเรียกในตำแหน่งที่ไล่เลี่ยกันไปเลย นะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นการเทคนิคของการใช้ใบมีดในกรณีของผมที่ต่อมานะคะ อาจจะไล่ออกเลยนะคะ เพราะว่าผมที่ยาวเกินไปไม่ได้ทำให้ไม่ได้ทำไม่ได้ทำให้ ทรงผมสวยขึ้นนะคะโอเคหลังจากที่เราไล่ความยาวตามที่เราต้องการออกแล้วนะคะเรามาดู
ค่ะ
ว่าแล้วเราจะทำกับส่วนอื่นอย่างไร
ค่ะ
นะคะ
อันนี้ได้ฐานความยาวที่ด้านหลังแล้วนะคะว่าเราต้องการความยาวอยู่ที่ด้านหลังเนี่ยอยู่ที่เอ่อเรียกความหนาของผมเราจะไม่ให้เกิดก็เรียก การไล่ระดับที่ข้างล่างที่บางเกินไป
ใช่ค่ะ
นะคะ
ค่ะนี่ค่ะเราได้ความยาวตามต้องการแล้วเนื่องจากผมที่ต่อมาเนี่ยนะคะจะไม่ค่อยมีช่างท่านไหนยอมตัดซอยเพราะตัดแล้วมันจะไม่สวย
ค่ะ ค่ะ
นะคะมันจะแข็งอยู่อย่างนั้นนะคะแต่ว่าด้วย โครงหน้ากลมอย่างเงี้ยเราจะปรับให้ดูมีความนุ่มนวลนุ่มนวลขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โดยจะใช้เทคนิคของการไล่ระดับจากเส้นบนถึงเส้นล่าง
ค่ะคือการไล่ให้มีความสั้นยาวตั้งแต่เส้นบนไล่กันลงไป
นะคะ ใช่ค่ะ
อ่านะคะ
นะคะเรามาดูกันก่อนเลยนะคะอาหารอีกนิดนึงนะคะ เส้นบนตอนนี้ นะคะ นี่คือผมธรรมชาติ ความยาวแค่นี้เอง นะคะความยาวอยู่แค่นี้เองฉะนั้นเส้นนี้จะต้องถูก
ค่ะ
ตัดให้สั้นขึ้นเพื่อให้เกิดมีการไล่ระดับของเส้น จากบนถึงล่าง
ค่ะ
นะคะแต่ว่าเนื่องจากผมต่อมาใช้กรรไกรตัดก็ไม่สวย
ไม่สวยจะเป็นขอบชัดเจนค่ะ
อ่า จะเป็นขอบนั้นเราจะใช้ใบมีดนะคะใช้มีดเป็นตัวตัด
ค่ะ
นะคะโดยการที่จะต้องหา
ค่ะ
center ของเส้นบนก่อนนะคะว่า
หากรอบของด้านบนที่จะให้เกิดการไล่ระดับ
ใช่ค่ะนะคะเราจะแบ่งผม
ค่ะ
นะคะบริเวณจุดขมับนะคะเพราะว่าเราจะเริ่มตัดจากจุดที่เขาไม่ได้ต่อผม
อืม
นะคะ
พอเส้นล่างมีการต่อผมไว้ด้านในนะคะเพราะฉะนั้นเส้นบนเนี่ยเราจะลดปริมาณของความยาวของเส้นบนออก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เราจะเรียกว่าเทคนิคของการ
นะ
layer หรือการไล่ระดับเส้นก่อนเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะเวลาที่เราจะแบ่งผมตัดในลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะคะสำคัญนะคะการแบ่ง ต้องสะอาด นะคะคุณจะแบ่งจากเส้นขมับ
แบ่งเส้นให้ตรงใช่ไหมคะอาจารย์ดา
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
เพราะว่าถ้าเราแบ่งเส้นไม่ตรงเนี่ยเวลาที่ผมมันตกลงไปแต่ละส่วนเนี่ยมันมีผลกับรูปแบบของทรง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะค่ะ เมื่อเราแบ่งได้แล้วนะคะ หวีผมเส้นนี้นะคะขึ้นให้หมดเลย นะคะ แล้วก็หาจุดกำหนดความยาวที่ผมจะตกลงมา
ค่ะ
นะคะโดยการดึงเส้นผมออกมาหนึ่งเส้น
ค่ะหนึ่งช่อนะคะ
นะคะ หนึ่งหนึ่งช่อเนี่ยนะคะแล้วก็หาจุดกำหนดว่าเราต้องการให้ผมตกอยู่บริเวณเนี่ยค่ะ จุดทุย
ค่ะ
นะคะจุดที่โค้งที่สุดของกะโหลกด้านหลัง เรายกขึ้นมานะคะเทียบวัดว่าผมเนี่ยจะต้องถูกตัดออก กี่นิ้ว
อืม
เห็นไหมคะผมส่วนนี้นะคะจะเป็นผมที่ถูกตัดออก ค่ะจันดาก็จะรวบผมทั้งหมดเลยขึ้นมานะคะ รวบให้แน่นก่อนเลย นะ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยตัดผมเลย แล้วก็คิดว่ามันน่าจะยากนะคะสำหรับตรงจุดนี้
ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวจันดามีเทคนิคให้นิดนึง นะคะว่าถ้าคุณต้องการตัดจุดนี้เนี่ยคุณจะทำยังไงให้ทำงานได้ง่ายขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะ รัดขอยางหนึ่งเส้นค่ะ
ใช้หนังยางนะคะ
ใช่ค่ะ ใช้หนังยางเลยนะคะ
อืม
เป็นตัวมัดเอาไว้
ค่ะ
นะคะ
ก็คือเก็บในส่วนของตั้งแต่ขมับนะคะ ทั้งสองด้านเลยโค้งไปด้านหลัง
ค่ะ
จนไปถึงอีกด้านหนึ่งแล้วก็มัดเอาไว้ที่ตรงจุดสูงสุดของศีรษะนะคะ
ใช่ค่ะนะคะ
ค่ะ
อันนี้ในกรณีของคนที่ยังตัดผมไม่ค่อยเป็นนะคะ แล้วอยากจะตัดผมเส้นบน
ค่ะ ค่ะ
ถ้ารวบ
ค่ะ
ก็คงจะหลุดร่วงนะคะ แล้วก็เกิดความไม่ถนัดนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยเราดูจากเมื่อกี้แล้วว่าเราวัดเส้นนี้ลงมาเราต้องการตกจุดนี้
ค่ะ
ปริมาณที่เอาออกนะคะของปลาย
ค่ะ
ห้าหก นิ้ว
อืมเพราะฉะนั้นจริงๆเขามีการซอยไล่กันมาอยู่ก่อนแล้ว
นะคะ เห็นไหมคะปลายเขาจะเหลือไม่มากนะคะ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเพียงแต่เราสร้างเชฟใหม่
ใช่นะคะ
ค่ะ ว่าให้เส้นบนเนี่ยไปตกอยู่ที่ส่วนไหนนะเพราะฉะนั้นส่วนที่เราไล่บางมาแล้วและยาวเกินไปเราก็จะเก็บออก
ใช่เห็นไหมคะ ใช่นะคะจันดาจะใช้เทคนิคของการ ใช้มีดโกนเห็นไหมคะ
ค่ะ
เห็นไหมคะ ความคมของมีดโกนนะคะ มันจะทำให้ผมส่วนปลายเนี่ยไม่เหมือนเราตัดด้วยกรรไกร
ค่ะ
ถ้าเราตัดด้วยกรรไกรเนี่ยนะคะ
อืม
มันจะตัดแบบตรงแล้วปลายมันจะค่อนข้างแข็งกว่า
อ๋อเพราะฉะนั้นจริงๆการใช้ใบมีดมันจะทำให้ปลายผมดูพริ้วมากกว่ากันค่ะ
ดูผิวมากกว่ากันนะคะ แล้วก็ผมที่เรามัดเอาไว้เนี่ยในเมื่อมันมัด อยู่ที่จุดเดียว
ค่ะ
นะคะ เวลาที่เราตัด นะ นะคะ ใช้นิ้วชี้เป็นตัวกดไว้ที่ใบมีดแต่เบาๆเท่านั้นนะคะ เอียงเห็นไหมคะ จันดาจะเอียงมีดโกนสี่สิบห้าองศาเข้าหาเส้นผม
ค่ะ
นะคะแล้วก็ใช้นิ้วกดเบาๆแล้วก็ดึงขึ้น
แล้วก็ดึงขึ้นไปเลยอ่าถ้ามีดไม่คมนี่ไม่ได้แน่ๆนะคะ
ไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าเขาเรียกว่าถ้าถ้ามีดไม่คมเนี่ย เวลาที่เราใช้เทคนิคนี้กับการตัดผมเนี่ยนะคะ มันจะทำให้ผมแตกปลาย เห็นไหมคะ เราก็จะได้ผม
ความ
ที่ปลายมีความนุ่ม
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ เราก็จะ ดึงหนังยางออกนะคะ เห็นไหมคะ มันมีการไล่ระดับของเส้น
ค่ะ
นะคะ จากจุดนี้มาจุดนี้ละนะคะ ผมมีการไล่ระดับแล้ว นะคะ
เส้นบนจะสั้นแล้วก็ค่อยๆไล่ความยาวลงไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่ค่ะ ทีนี้หลังจากที่เราตัดด้วยเทคนิคอันนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เนื่องจากว่าเราตัดผมจริงแล้ว
ค่ะ
นะคะ เราจะดูได้เลยว่าบริเวณจากเส้นนี้ถึงเส้นนี้จะเป็นผมที่ไล่ระดับละ
ค่ะ
นะ แต่ยังมีความหนาแน่นอยู่นะคะ เราก็จะมาใช้เทคนิคของการ สไลด์อีกนิดหนึ่งซึ่งเขาเรียกกันว่า ถ้าถ้าเป็นศัพท์ก็คือมีการ layer on layer
ทำการไล่องศา ในกรณีที่มันมีการไล่มาแล้ว
ใช่ค่ะเพื่อให้ผมตรงนี้ดูเบาบางลงแล้วก็นุ่ม
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ส่วนเทคนิคของการทำตรงนี้ต้องต้องใช้ สายตามุมมองนิดหนึ่งว่าเราอยากจะให้เส้นไหนนะคะสั้นเราอยากจะให้เส้นไหนเนี่ยยาวนะคะ
ค่ะ ฮะ
จันดาอยากให้ผมตรงนี้มีการไล่ระดับ
ค่ะ
วิ่งขึ้นวิ่งลง
ค่ะ
นะจันดาก็จะดึงผมเริ่มจากช่อกลางก่อนเลย
ค่ะ
นะคะ เส้นสั้นสุดอยู่แค่นี้เอียงมิดโกนสี่สิบห้าองศา
ค่ะ ค่ะ
ลากปุ๊บ
ค่ะ
ลากปุ๊บ
ค่ะ
เจาะตรงกลาง
อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้อยู่ที่มุมมองเลยนะคะว่า
นะคะ ใช่
ในในการมุมมองของช่างที่เป็นคนตัดซอยนะคะต้องมองให้ออกว่า
ค่ะ
ส่วนไหนที่ตัดแล้วเส้นผมหล่นลงไปแล้วจะไปหล่นอยู่ส่วนไหนนะคะค่ะ
ใช่ เห็นไหมคะ ลากลงมาไม่ต้องสุดเจาะตรงกลางอีกทีหนึ่ง
อ่า อ่าเพราะฉะนั้นก็จะมีการเขาเรียกอะไรสั้นๆยาวๆนะคะในช่อเดียว
ใช่ค่ะ ค่ะอันนี้ในในขั้นที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ผมแต่ละช่อที่เราดึงมาเนี่ยไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเอาผมที่แบบว่า แน่นมาก
ค่ะ
นะคะ เราเรามุมมองของเราเราต้องมองออกว่าพอพอเราตัดออกไปแล้วปุ๊บดูนะคะเส้นนี้มันจะตก
ค่ะ อืม
สั้น
ค่ะ
พออีกด้านหนึ่ง สั้นเหมือนกันเจาะตรงกลาง
อืม อ่าเพื่อลดตรงความหนาตรงกลางออกอืม
ค่ะ แล้วเราก็ใช้มือ
ค่ะ
นะคะเป็นการเขาเรียกเขย่าผมดูเราก็จะเห็น movement เห็นเขาเรียกเห็นความเคลื่อนไหวของเส้นขึ้นมานะคะ
มีความเบา มีความนุ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ
ใช่ ค่ะ
จากเส้นที่ตรงๆ หนาๆนะคะ ก็จะมีการลดปริมาณของความหนาลงนะคะ
ใช่ ค่ะ นะคะ เทคนิคของการใช้วิธีการใช้ใบมีดเนี่ยนะคะเจาะด้วยเทคนิคอย่างนี้เนี่ยนะคะเราก็ จะใช้มุมมองเอาอะนะคะว่าว่าผมบริเวณไหนหนาเราอยากสั้นขึ้นไปแค่ไหนยาวลงมาแค่ไหน
ค่ะ อืม
นะคะเอียงกรรไกรอย่างไรเอียงใบมีดอย่างไร นะคะนะผมเขาก็จะมีการไล่ระดับ นะคะอันนี้เขาเรียกเทคนิค layer on layer นะคะคือการทำไล่ระดับบนผมที่ไล่ระดับไว้ตั้งแต่ครั้งแรกอีกทีหนึ่ง
อืม
นะคะข้างนี้นะคะ ตัดด้านนี้นะคะท่านผู้ชมจะได้เห็นชัดค่ะ
ท่านนี้จะได้เห็นกันชัดๆนะคะว่าฝั่งที่อาจารย์ดาได้ผ่านการตัดซอยไปแล้วนะคะจะมีการ layer ของผมนะคะส่วนอีกด้านหนึ่งยังมีความหนักของเส้นอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเส้นที่หนักเนี่ยอาจารย์ดาจะลดปริมาณของเนื้อผมออกนะคะ
ค่ะ นะคะ ใช่ค่ะ ไหมคะตัด
ค่ะ
เจาะตรงกลาง ไหมคะพอเรา
ค่ะ
ใช้มือนะคะเขย่าผมนิดนึงเราก็จะเห็นว่าผมมีการไล่ระดับของ
ค่ะ ค่ะ
ของเส้นอยู่นะคะเราก็ต้องมองด้วยนะคะว่าอย่างผมด้านหน้าเนี่ยเขาบางอยู่แล้วนะคะก็ไม่ควรไปทำเพราะว่าเราจะลดปริมาณของเนื้อผมเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะคะส่วนมุมไหนที่ยังหนาอยู่
ค่ะ
นะคะเห็นไหมคะจันดายังมองว่ามุมนี้ยังหนาอยู่จันจะเจาะ เห็นไหมคะ
ค่ะ
สองข้างเจาะตรงกลาง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคบางเทคนิคในการตัดซอยมีผลกับทรงนะคะเพราะฉะนั้นการใช้เทคนิคต่างๆมาตัดซอยเนี่ยมีผลกับการที่เราต้องการจะแก้ไขทรง
ค่ะ
นะคะให้เป็นไปตามรูปแบบที่เราวางเอาไว้นะคะ
เห็นไหมคะเนี่ยผมที่เราผ่านการตัดไปแล้ว ค่ะพอเราใช้มือเขย่าปุ๊บเราก็จะเห็นเลยว่าความเคลื่อนไหวของเส้นมันจะเคลื่อนไหวเขาเรียกมันจะเคลื่อนไหวได้ไปตามธรรมชาติเลยอะค่ะเห็นไหมคะเส้นที่สั้นสุดเห็นไหมคะแต่ว่ามันไม่ได้สั้นสุดเป็นกระจุก
ค่ะ ค่ะ
นะคะมันจะสั้นสุดแบบมีเขาเรียกมีความซอฟต์มีความเขาเรียกมีความนุ่มนวลในแต่ละช่อนะคะตอนนี้เห็นไหมคะถ้าผมบริเวณตรงนี้
ค่ะ
นะคะกับผมบริเวณด้านหลัง
ค่ะ ค่ะ
เส้นบนเนี่ยดูนุ่มแล้วแต่เส้นตรงกลางยังแน่นอยู่เลย
ยังแน่นอยู่นะคะฮะ
เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะจันดาก็จะใช้วิธีการเหมือนเดิมเมื่อกี้เราสไลด์เส้นบนไปใช่ไหมคะตอนนี้เราก็จะสไลด์เส้นล่างโดยการจับผมขึ้นมา
ค่ะ
นะคะ
ลดปริมาณความหนาของเส้นยาวออกบ้างนะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ฮะ
นะแค่เราเจาะสามทีสี่ทีเห็นไหมเราก็จะได้
ค่ะ
movement ของผมทันทีเลยนะคะเส้นนี้เหมือนกัน
อืม
นะคะแต่ว่าผมที่ต่อไว้ด้านล่างเนี่ยเราอย่าไปทำอะไรกับเขามากนะคะเพราะว่าผมที่ต่อไว้ด้านล่างเนี่ยเขาเป็น
ผมที่ไม่มีเขาเรียกไม่ความพลิ้วไหวน้อย
ใช่
นะคะการเขาเรียกว่าเอ่อ อิลาสติกหรือความยืดหยุ่นของเส้นเนี่ยจะน้อย
ไหมฮะเนี่ยเราก็จะได้ความนุ่มของเส้นแล้วนะคะ
ค่ะ
ด้านนี้นะคะอันนี้เราได้ความนุ่มแล้วนะคะกลับไปด้านนี้เหมือนเดิมนะคะว่า
ค่ะ
ผม นะคะ เห็นไหมคะเส้นบนเราได้ความนุ่มแล้วแต่เส้นนี้เรายังได้ความแข็งอยู่เลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะอันนี้เราแก้ไขในเรื่องของเขาเรียกของความความพลิ้วไหวของเส้นผมก่อน
ค่ะอืม
นะคะ โอเค
อ่า อันนี้ด้านข้างด้านหลังนะคะด้านบนมีการไล่ระดับมากขึ้นไปกว่าเดิมนะคะแต่ว่า
ค่ะ
แบบผมของเรายังคงเป็นความยาวนะคะในในแบบทรงผมยาวอยู่นะคะอันนี้อาจารย์ดาจะเคลียร์ที่
ค่ะ กรอบด้านหน้าแล้วนะคะว่าเนื่องจากว่ามีเนื้อแก้ม
ด้านกรอบด้านหน้าแล้วนะคะ ค่ะ
นะคะฉะนั้นเนี่ยด้านหน้าเนี่ยเราจะใช้เทคนิคของการสไลด์เพื่อให้ผมเนี่ยเขามีความโค้งนิดหนึ่ง
อืม
ความโค้งของคนหน้ากลมเนี่ยนะคะอย่าโค้งจากบนหน้าเขาบนนี้
ค่ะ
นะคะอย่าโค้งบริเวณแก้มบริเวณตาให้โค้งจากปลายคางลงไป
อ๋อ ลด ลดลงมาเพื่อดึงรูปหน้าให้ดูยาวขึ้นค่ะ
ใช่นะคะเราจะโค้งจากด้านนี้
ค่ะ
นะคะ ใบมีด ความยาวยังเก็บเอาไว้อยู่
ค่ะ ค่ะ
นะคะผมก็จะมีการไล่ระดับของเส้น
อ่าจะดึงรูปหน้าให้ด้านข้างดูมีความเรียวมากขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ อ่าอ่า
นะคะ โอเค
โอเค
นะคะ
ค่ะ อีกด้านหนึ่ง
ด้านหนึ่งนะคะเหมือนเดิมนะคะการตัดก็คือแบ่งผมแต่เฉพาะซีกหน้าที่เขาตกที่เขาตกลงมาด้านหน้าที่เท่านั้นอันนี้ผมนางแบบเรามีการไล่ระดับเดิมอยู่แล้วแล้วก็ผมแถบนี้บางด้วยนะคะเราก็เก็บเชฟโดยเส้นนี้เราอย่าไปทำอะไรกับเขา
ค่ะ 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 ค่ะ
เน้นแต่ด้านล่างจากบริเวณมุมปากหรือปลายคางแล้วก็
ไล่ลงไปเลยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ลงไปเลยค่ะความยาวเราไม่เอาออกนะคะเพราะความยาวเรากำหนดไว้ตั้งแต่แรกแล้วค่ะเพื่อให้เส้นนี้เขาดูนุ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้านข้างก็จะได้เส้นที่มีการไล่ระดับมากขึ้น มีความโค้งมากขึ้นนะคะ
ใช่
คราวนี้อยู่ที่เส้นบนด้านหน้านะคะ
ค่ะ ค่ะการตัดผมด้านหน้านะคะซึ่งเดิมเนี่ยลักษณะของคนไว้ผมเขาเรียกหน้ากลมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สามารถไว้ผมที่ เป็นผมม้า แต่สำคัญคือขอขอเป็นม้าที่ปัดปัด
ค่ะ ค่ะค่ะ
นิดนึงนะคะอย่าเน้นว่าเป็นม้าตัดกรอบ
ค่ะ
ตรงๆครึ่งหน้าผากอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้อันนี้ไม่เหมาะนะคะ
ค่ะ ค่ะ นะ
นะคะเทคนิคก็คือ ผมนะคะแบ่งจากจุดเห็นไหมคะจุดเถิกของเขาสองข้างขึ้นมาประมาณหนึ่งนิ้วหรือหนึ่งนิ้วครึ่งจาก hairline ขึ้นมาจนถึงมุมนี้ประมาณหนึ่งนิ้วถึงหนึ่งนิ้วครึ่ง
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะหวีผมขึ้นมาตรงๆนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่เคยตัดผมเลยนะคะเทคนิคของการตัดผมหน้าม้าอย่างนี้คือขณะที่คุณหวีผมขึ้นมาตรงๆก่อนที่คุณจะหวีขึ้นมาตรงๆคุณต้องกำหนดก่อนแล้วผมที่ตกลงมาตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ความสั้นยาวอยู่ที่จุดไหน
จุดไหน
ค่ะค่ะ
นะคะคุณ แบ่งนะคะแล้วก็รวบผมเส้นนี้ขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วกำหนดว่า ประมาณคิ้วเนี่ยอยู่แค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ประมาณคิ้วนะคะเวลาดึงอย่าดึงตึงๆขนาดนี้นะคะเพราะว่าหน้าผากโหนกพอเวลาผมหดขึ้นไปมันจะหายขึ้นไปเลย
ค่ะ
นะคะกำหนดแค่คิ้ว
ค่ะ
ใช้นิ้วกำหนดเอาไว้ยกขึ้นมาให้ตรง เราจะรู้อยู่แล้วว่าปลายของตรงนี้เราต้องตัดออก
เส้นล่างมีความยาวอยู่ที่จุดไหนนะคะ
ใช่เราจะตัดออกประมาณกี่นิ้วนะคะเราจะรู้ฉะนั้นยกขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ง่ายๆเลยนะคะ ยกให้ตรงเก้าสิบองศา กับ
หน้าผากเลย
หน้าผากเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ กำหนดอยู่แล้วว่าเราจะตัดออกประมาณสองนิ้ว
ค่ะ
นะคะประมาณนี้สองนิ้วเหมือนเดิมนะคะใช้นิ้วชี้กดไว้ที่ใบมีดเบาๆ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ตัดเลยนะคะเราไม่ต้องการให้ผมบริเวณนี้แข็ง
เพราะฉะนั้นปลายจะต้องมีการพลิ้วไหวของเส้น คือมีความบาง
ใช่ ใช่ค่ะ
ของเส้นเพื่อให้เกิด ความนุ่มของปลายเส้นมากขึ้น
ใช่ค่ะแล้วก็ในในกรณีของคนหน้ากลมเนี่ยเวลาที่เราตัดเนี่ยเราอย่าตัดตรง
ค่ะ ค่ะ
นะคะอย่าตัดลักษณะก็คือเสมอหมดนะคะ
ใช่ ค่ะ
ให้ให้ลักษณะว่าผมที่เขาปัดลงมาแล้วเนี่ยเห็นไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
นิดหนึ่ง
คือส่วนใหญ่เด็กวัยรุ่นก็ยังชอบที่จะไว้ผมหน้าม้าปัดข้าง
ใช่ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสั้นของเส้นความยาวของเส้นความพลิ้วไหวของเส้นมีผลกับรูปหน้า
ค่ะ ค่ะ
กับกรอบหน้าทั้งหมดเลยค่ะ
ใช่แล้วเราก็จะยกนะคะเพื่อทำให้ผมด้านบนเนี่ยเขามีวอลลุ่มนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
นะคะมีความพองนิดหนึ่ง นะคะ บิดนะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่นะคะสำคัญคือใบมีดต้องกลมต้องคมนะคะ
ค่ะค่ะ
นะคะเขาเรียกลดปริมาณเนื้อผมแล้วให้เส้นสั้นเนี่ยมันค้ำเส้นยาว
อ่าให้ให้ความพองด้านบนมีความมีมีความพองตัวขึ้น
ใช่ค่ะ
นะคะเพื่อว่ามันจะได้ไม่กดรูปศีรษะให้มากเกินไป
ค่ะ
นะคะโอเค
แล้วก็นิดนึงนะคะเป็นการ
ค่ะ
แต่งกรอบเขานิดนึง
ค่ะ
ค่ะ เห็นไหมคะ
ค่ะ
แค่นี้ในกรณีของนางแบบที่หน้ากลม
ค่ะ
เห็นไหมคะ
อ่านะคะโอเคงั้นก่อนที่เราจะเซตเรามาดูจากภาพกันนิดนึงนะคะว่าจากภาพที่รูปรูปหน้าของแบบกลมเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องระวังหรือไม่ควรเลยสิ่งแรกเลยนะคะก็คือ ไม่ควรที่จะแสกกลาง ห้ามแสกกลางโดยเด็ดขาดนะคะอันนี้ห้ามเลยนะคะ เพราะว่าถ้าแสกกลางแล้วเนี่ยรูปหน้ากลมเนี่ยจะดูเหมือนรูปแตงโมผ่าซีกนะคะจุดที่ควรจะไว้เลยจริงๆคือถ้าเป็นรูปหน้ากลมนะคะเส้นหน้านะคะอาจจะแสกข้างใดข้างหนึ่งนะคะเสร็จแล้วในกรณีเส้นนะคะก็คือให้เกิดความพลิ้วไหวของเส้นจะแสกข้างก็ได้นะคะต้องการแสกข้างก็ได้นะคะแต่ให้เกิดความพลิ้วไหวนะคะหรือถ้าจริงๆแล้วต้องการที่จะไว้หน้าม้าหน้าม้าจริงๆต้องช่วยลดปริมาณของด้านข้างนะคะก็คือรูปหน้าม้าก็คือควรจะไว้หน้าม้าที่มีความโค้งนะคะจากด้านข้างเพื่อตีรูปหน้าเนี่ยนะคะสร้างกรอบรูปหน้าเนี่ยให้มีความโค้งให้เป็นรูปหน้ารูปไข่ขึ้น แล้วเส้นที่จะช่วยได้มากที่สุดคือเส้นด้านข้างเส้นด้านข้างระดับระหว่างตาลงไปไม่ควรที่จะไปยุ่งหรือไปเกิดการสร้างกรอบสิ่งที่ควรจะสร้างคือจะสร้างจากปากนะคะหรือปลายจมูกลงไปนะคะเพื่อให้เกิดความพิ้วของเส้นนะคะจากด้านข้างนะคะ ให้เกิดความพิ้วของเส้นที่ด้านข้างนะคะกรณีที่ควรจะไว้นะคะเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหารูปหน้ากลมเนี่ยสิ่งแรกเลยนะคะที่ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วหรือน้องๆท่านใดที่ได้ดูกันแล้วเนี่ยนะคะก็คือสังเกตรูปหน้าตัวเองว่ากลมหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้ากลมแล้วการแก้ไขก็คือไม่ควรที่จะไว้เส้นกรอบหน้านะคะที่ดูแล้วมีขอบชัดเจน
เห็นไหมคะ
นะคะเส้นที่ควรจะไว้คือมีการไล่ระดับของเส้นดึงผมส่วนบนให้เกิดความพองตัวมากขึ้นนะคะแล้วเส้นทั้งทรงควรจะไว้มีการสั้นเรียกการไล่ระดับที่มีสั้นยาวมากขึ้นนะคะกรณีคนรูปหน้ารูปกลมไม่เรียกไม่ยากเลยนะคะที่จะใช้ทรงผมมาเป็นตัวช่วยนะคะในการเรื่องเปลี่ยนแปลงรูปหน้าให้ดูโครงหน้าสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะคะสำหรับ
ค่ะ
เรื่องรูปหน้ากลมนะคะท่านผู้ชมคงชมกันแล้วหรือน้องๆท่านใดที่ชมกันแล้วคงไม่ยากเลยที่จะแก้ไขเรื่องรูปหน้ากลมกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ พบกันครั้งต่อไปค่ะ
ค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่กล้าตัดสินใจนะคะว่าจะเปลี่ยนทรงผมทรงไหนดีให้เหมาะกับหน้าของตัวเองนะคะไม่เป็นไรค่ะลองปรึกษาซินแสหรือว่าไซลิสต์ดูก่อนก็ได้นะคะและถ้าหากว่าตัดสินใจได้แล้วอย่ารอช้าค่ะเดินเข้าร้านเสริมสวยไปเลยนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าการเปลี่ยนทรงผมก็อาจจะสร้างบุคลิกใหม่เพื่อให้เราดูเฉิดฉายขึ้นมากลายเป็นคนใหม่เลยก็ว่าได้นะคะ นอกจากการเปลี่ยนทรงผมจะทำให้เปลี่ยนเรากลายเป็นคนใหม่แล้วนะคะบางคนถึงกับบอกด้วยค่ะว่าความจริงแล้วการเปลี่ยนทรงผมนั้นก็ไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนนะคะหรือว่ามันเป็นศีรษะของเราเองนั่นแหละค่ะไม่ได้ทำให้สังคมวุ่นวายเลยนะคะและยังไงก็ตามค่ะรายการของเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองค่ะเน้นแต่เรื่องสวยๆงามๆเท่านั้นนะคะขอเน้นย้ำกันเลยละค่ะวันนี้คงต้องหมดเวลาของรายการแล้วนะคะพบกันได้ใหม่สัปดาห์ต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ